คำน้ำองุ่นนะคะ เดี๋ยววันงานเราจะมีการปลูกต้นองุ่นกับต้นบวยไว้เยอะๆนะคะ ทุกคนเนาะ ถ้าแม่สายมานี่เขย wink white สะใภ้มาดามฟินเลยนะคะ เข้างานได้กี่โมงคะ เข้างานน่าจะเย็นทุกคน แต่มันก็จะมีการแบบว่ามา standby ตรวจ ATK นะคะ เพราะว่าตอนทุกคนคือแป้งอะบอกเลยนะ อย่างล่าสุดอะเมื่อเช้ามีคนทักมาว่าเอ้ยเนี่ยเป็นโควิดนะ อยากเข้างานคือเข้าไม่ได้ มันจะต้องมีบางคนที่เป็นแล้วเข้ามาที่งานนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าการที่เราเนี่ย ดูแลชีวิตของ FC แล้วก็ด้อมแล้วก็ตัวแทนเนี่ยหลายพันคน หนูรู้สึกอยากจะดูแลให้ดีที่สุด หนูไม่อยากมีเหตุการณ์ที่เฮ้ยเขามา enjoy แล้วกลับไปคือติดโควิด โดยที่เราไม่รู้ว่าที่บ้านของเขามีลูก มีคุณพ่อคุณแม่หรือมีคุณยายที่แบบมีอายุสูงอายุอย่างเงี้ย แล้วถ้าสมมติว่าทุกคนกลับไปเป็นโควิด แล้วมาจากตัวแป้งเองอะเราจะรู้สึกผิดขนาดไหน แล้วมันไม่ใช่แค่ตัวเราอะถ้าทุกคนเอาโควิดกลับไปติดคนในครอบครัวแล้วเกิดแบบไม่สบายหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา ทุกคนเข้าใจไหมว่าเราอาจจะรู้สึกว่ามันใช้เวลาในการตรวจนิดนึง แต่แป้งอะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ที่เตรียมตรวจโควิดให้ทุกคนเนี่ยประมาณ 30-50 คนนะคะ ไม่น้อยนะทุกคน พนักงาน 30-50 คน ซึ่งบอกเลยว่ารัวนะคะ รวดเร็วทันใจแน่นอน แล้วก็มีทีมงานเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลทุกคนอีกเยอะมากนะคะ คือแป๊บเดียวสมมติอะคุณมาพร้อมกันนะ100 คนอะ เอาแล้วนะคะ มันเริ่มจับแล้วนะคะเนาะ พี่แป้งคือเหมือนเขาเรียกว่า เอา save ความปลอดภัยนะคะเนาะของเราทุกคนดีกว่านะคะ เพราะตรวจแป๊บเดียวไม่เกิน 3-5 นาทีนำเครื่องดื่มมานำเครื่องดื่มเข้ามาไม่ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเป็นกฎของทาง Impact นะคะเนาะเขาจะต้องมีการตรวจสอบอาหารเครื่องดื่มด้านในก่อน นะคะ อ๋อพี่แป้งมันเตือนแล้วใช่แล้วทุกคน AI จับแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวมาคุยด้วยใหม่เดี๋ยวมาคุยด้วยใหม่บาย